วันนี้เป็นวันสุดท้าย หลังจากที่ฝนตกลงมานะครับ ฝนตกลงมาก็ ช่วงเวลาให้กินก็ 3 วัน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ก็ได้ระดับนี้นะครับ พอดีเมื่อ 2 วันนี้ฝนก็ตกลงมาพอดี ก็มีน้ำมาจุนเจือ ตอนนี้ก็จะไล่ให้วัวกลับแล้ว ไม่ให้กินแล้วนะครับ ก็ระดับนี้นะครับ ก็เสมอดี <laughs> เรียบดีนะครับ กินได้ดีมากเลย ไม่แพ้ใช้เครื่องตัดนะครับ โอเคครับ คอยติดตามต่อไปครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ